สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 1 กันยาเนาะกันยา64เลขออกเนาะพี่น้องแฟนคลับเนาะ มื้อนี้ อีแม่สายฮาบ้าหวย ติดพาลูกสาวสอบ เดี๋ยวจะให้พี่คนหนึ่ง ไปสัมภาษณ์ไปติดตามพ่อไสวกับแม่แต๋วว่าเพิ่นได้เลขตัวใดเนาะค่ะเนาะ การน่าจะได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นพ่อไสวเพิ่นบอกเกินๆมาแล้วว่าเพิ่นมั่นใจ แต่ว่าเฮาก็เบิ่งเป็นวิทยาทานเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าเฝ้าเชื่อหลายเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ฟังเป็นแนวทาง เอาจังไดมื้อนี้เดี๋ยวให้พี่ผู้ชายไปตามพ่อไสวกับแม่แต๋วแทน อีแม่สายฮาบ้าหวยเด้อมื้อนี้ติดธุระอีหลี แล้วแลงๆบ่ายๆเลขออกเฮาจังมาเว้ากันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะ
อ้าวมาแล้วครับ พอดีเมื่องวดที่แล้วเนาะ พ่อไสวก็ให้ก็ได้ถือเลข50มาเนาะแต่งวดเนี้ยก็มาตามสัญญาเมื่อคลิปที่แล้วก็ได้บอกเกินไว้ในเรื่องของเลขงวดที่แล้ว แต่งวดเนี้ยได้เลขมาไหม ได้เลขมาตัวเด็ดตัวตรงเลยครับเนี่ยเดี๋ยวมาเจอพ่อไสวอยู่ทุ่งนาเนาะอ่ะพ่อเป็นยังไงบ้างพ่องวดนี้ตามสัญญากับแฟนเพจ
งวดนี้กะ ที่พ่อว่าไว้กะบัดนี้กะ สิให้บอกมื้อนี้เด้อสิบอกไม่ตามตาผัดฝันได้เด้อ ตามตาพ่อฝันได้กะฝันได้ ข้างมันก็สิบ่คือเลขดังผู้ใดดอก
หาเซียนว่างั้น
อันนี้สิพาเสียนให้สิพาเสียนให้ อยากได้หลายก็ซื้อหลาย อันนี้ก็อันเป็นความฝันเนาะ
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางให้ไปเป็นแนวทางที่ กันถือกะจังมันกะจังคือแม่นคือว่ากันบ่ถือกะจะว่ากัน แต่ว่าอันตามตาพ่อฝันได้กะ เอามาข้างบนเนี่ยเนาะ ข้างบน
เน้นข้างบนอีกต่างหาก
เน้นให้พร้อมเน้นข้างบนข้างบนนี่เน้น00
00เลยเลยพ่อ
เน้นข้างบนเน้น00ข้างล่างให้เน้นไว้35
ข้างล่าง35
ข้างล่าง35แต่ว่าไก่ ติดไว้จะน้อยคือ45 สำรองไว้
00 35 45
เน้นศูนย์ อันนี้บ่ให้45ที่ว่าให้ โตดไว้จักน้อยอันนั้นไว้จักน้อยเนี่ยเพื่อกันพลาด เพราะว่ามันสิมากันคำว่า35กับ45จังซี่นะ กันนาเทียมันถือก็คือดีไปอย่าสวากัน ก็หาเทียว่ามันถืองวดหน้าก็จังมาเข้ามาติดตามในช่องรายการกันอีกเดี๋ยวพ่อก็สิให้ช่องนี้ล่ะเป็นผู้มาเป็นผู้จ่ายกันไป
ช่องอีแม่สายฮาบ้าหวยนะพ่อเนาะ
มารับชมช่องนี้เด้อ เท่านั้นละ
แล้วงวดที่แล้วเนี่ย ผู้เก่าบ่พ่อที่บอก
งวดที่แล้วก็มาแบบลักษณะเก่านั่นล่ะ มาแบบลักษณะ แต่ว่างวดที่แล้วมาชัดเจนมาก งวดที่แล้วมาชัดเจน บอกตัวเดียว ตัวเดียวเน้นๆ เลย มาตัวเดียวเลย แต่ว่างวดนี้ก็ถือว่าสิชัดเจนคือกันนั่นล่ะ
โอเค งั้นสรุปเลขแล้วพ่อเนาะ ก็คือ 00 35
ข้างบน
35 ข้างล่าง
หรือสิเน้นสามตัวก็ได้ ให้สามตัวก็ได้ 00 ไอ้ 00 สิเน้นสามตัว เอา 500 ไปเลย
เอา 500 เนาะ
เออ 500
โอเค โอเค งั้นเอาซ้ำนี่แล้วพ่อเนาะ งวดนี้เนาะ งวดวันที่ 1 กันยาเนาะ 64 โอเค โอเคครับ
ขอให้โชคดีเด้อ
โอเค ขอบคุณมากครับ